การอนุมัติมาไม้แรกให้เดียวไม้เปิดนับแล้วนะสามศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งอีกหมื่นหนึ่งค่ะ หาก ราคานี้ราคานี้ก็ขายให้แล้วค่ะมากกว่านี้เชิญได้สามแสนหกหมื่นบาทสองบาทราคาเปลี่ยนค่ะสามหกสองราคาเปลี่ยนแล้วไปต่อกดมาค่ะสามหกสองสามหกสองราคาตอนนี้สู้ต่อกดได้ค่ะสามหกสองราคาออนไลน์สามแสนหกหมื่นสองพันบาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สามแสนหกหมื่นสองพันบาทนับสอง
นับสอง
สี่พันไปค่ะลูกค้าค่ะสามแสนหกหมื่นสี่พันนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สามแสนหกหมื่นสี่พันนับสองสามแสนหกหมื่นสี่พันออนไลน์สามศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งมากกว่านี้เชิญได้สามแสนหกหมื่นหกพันสู้อยู่ไปกันต่อบิดกันได้เสียดายนะคะสามแสนหกหมื่นหกพันรับหนึ่ง
นับสอง ออนไลน์ หนึ่ง
สามแสนหกหมื่นหกพันรับสองสามแสนหกหมื่นหกพันออนไลน์สามศูนย์หกสองสี่มากกว่าแปดพัน
สอง
เจ็ดเลยไหมเจ็ดเลยไหมเจ็ดเลยไหมคะอีกไม้หนึ่งสามแสนหกหมื่นแปดพันบาทนับหนึ่งค่ะสามแสนหกหมื่นแปดพันบาทนับสองโอเคถึงแล้วนะขอบคุณมาค่ะสามแสนเจ็ดหมื่นบาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สามแสนเจ็ดหมื่นบาทนับสองสามแสนเจ็ดนะสามศูนย์หกสองสี่มากกว่านี้เชิญได้สามแสนเจ็ดหมื่นบาทนะ เจ็ดสอง สามแสนเจ็ดหมื่นสองพันรับหนึ่ง
นับหนึ่ง
สามแสนเจ็ดหมื่นสองพันรับสองสามแสนเจ็ดหมื่นสองพันอะไรสามศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งมากกว่านี้เชิญได้สามแสนเจ็ดหมื่นสองพันบาทค่ะนะ
นับสอง
จามขายค่ะ
โอ้ขายที่ออนไลน์ค่ะสามแสนเจ็ดหมื่นสองพันบาทออนไลน์ได้หมายเลขสามศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งสามศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งประมูลได้เป็นราคาสามแสนเจ็ดหมื่นสองพันบาทขอบคุณออนไลน์มากๆเลย